มาจ้าพี่น้องสามากินหมูกระทะกันเลยฮวลโดหมูกระทะอร่อยอร่อยนะคะมันจิ้มสูตรเด็ดของไทยห้าจ้าพี่น้องสูตรเด็ดจิ้มนินิ <Finish? S 1> ดแคบวันโมแคบวันโมข้าวเฟรชใชอไหมข้าวเฟรช Không bắt đầu xe đã xài luôn ừm, nói nó đổ subscribe cái อือใส่ซอสกันอ่ะใส่ซอสอืมส่วนกุกกิ้แบน้พี่น้องจะแซมกันยังก็ใหรกินกัองลาแบลอกมอมก็ทีปู่ข้าวบูงให้ทั้นกับว่าชั้นพี่น้อง ta bùn nhai bắt này thắn chả Mày tìm tháo này để tìm thóc bụng Hãy subscribe cho kênh Ghiền พักลงเป็นต้นเลยพุดกป่ะแหอนอินไซน่ะคือขวขอนอืม

ja Yeah, gut? Ja, vielerlei. Okay, kann mm -hmm, mm -hmm. mm -hmm. ich üben. พอกด้วไหมองชอตฟอกพอนฟอกฟออฟอกอกมีบายมีฟออืมอืมจำดได้วบเดิยคิเคั i you buy one, one? Mm. You eat only one? I have one inside, yeah? Mm. Seventy something cents, right? How much? How much do you Huh? You want? No, it's not one inside. Seventy something cents for one, I don't remember. ตะเกียบคิดว่าเป็นตะเกียบเหล็กเนอะมือตัวหลาดตัวหลาตเลยตะเกียบเหล็กโอ้ยเนาะเลอะมือไหมซึ่งย no. uh. ืดูอะไรนะเมยบอกกันเริ่มว้ฝอไปเออทำใบไม้เป็น ฉันเอาไอส์แตร์เมลอันนี้สำหรับเพอร์ฟูมไฮไลท์นี่ส่วน47เหรียญป่าวป้า7เหรียญป่าวป้า2นี่ส่วนอะไรรีเมมเบอร์เซ็มเฟิร์สไทม์ป้าบายสำหรับนี้เป็นฮิวโก้คอมแบ็กสำหรับคูเกตเซ็มเซ็ม What name Sarah? that? shop today. Mm. แค่เ okay, จ้าพี่น้องจ๋าสาวเวอร์กับป้าป๋าก็ขอตัวกินต่อนะคะรอบหนะังสาวเวอร์สิมาโชว์ให้กินอีกค่ะ bye บ,คบ๊ายบายปาบ๊ายบายป้าป๋าียกลองจ้าพี่น้องสาวเวอร์ก็เลยจัดชุดใหญ่เลยชุดน่อยชุดน่อยไม่ใชุดใหญ่โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมคลิปของสาวเวอร์จา้า See you later see you later บ๊ายบาย